สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้มิกอยู่ที่กองพรหมพยศครับผมวันนี้มิกแต่งตัวหล่อมากครับเพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปกันครับผมไปดูภาพกันเลยฮะ
เส้นทางบันเทิงคืนนี้มีเบื้องหลังสนุกๆในกองละครพรหมพยศมาให้ดูกันค่ะ ฉากนี้แก๊งเพื่อนซีมิกค์ ทองระย้า เจนนี่ ชยิสรา และม่อน สุรศักดิ์แต่งตัวสวยหล่อมาถ่ายรูปแนววินเทจกัน บอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นละครแนวย้อนยุคนะคะ ก็จะได้เห็นฉากความคลาสสิกประมาณนี้ ซึ่งทีมงานตั้งใจเซตกันมาก และจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เหมือนย้อนไปในยุคนั้นมากที่สุดค่ะ ส่วนนักแสดงก็ตื่นเต้นกันใหญ่โดยเฉพาะเจนนี่ที่ไม่ค่อยชินกับฉากและการถ่ายรูปแนวนี้สักเท่าไหร่ ก็จะเผลอหลุดโพสท่าแบบใหม่แบบสับมาอยู่ตลอดค่ะ
การถ่ายรูปวินเทจนี่เขาวินเทจยันหน้าเขาเลยนะ เป็นไงล่ะ
ทรงผมก็วินเทจ
เออ หน้าก็วินเทจ
ไปต่อไม่เป็นไรครับเท่ดีเท่ดีตั้งแต่ฉากหลังแล้วนะ
อืม
ฉากของเราก็เป็นแบบเอา
เอารูปมาแปะ
ใช่เอารูปมาแปะเออเมื่อก่อนจริงเหรอเป็นแบบนี้จริงเหรอ
รูปมาแปะ มันเป็นแบบนี้
เอาจริงเหรอ ครับพี่มิกรู้เหรอครับ
ครับ
จริงเหรอเป็นอย่างนี้เหรอ
ช่วงตอนนี้ผมเด็กๆเลยนะ
โอ้โหคุณลุง โอ้สวยสุดแล้ว
แต่จะได้เห็นฉากแต่งสวยๆหล่อๆแค่นี้แหละครับ
แล้ว
นอกจากนี้ก็อยู่ตามทุ่งนา
ตามทุ่งนาเป็นชาวบ้านอะไรเงี้ย
ตัวแป้งก็เลี้ยงควาย
เออเลี้ยงควายจริงอยู่ในคอกควายอะไรอย่างเงี้ย
เบื้องหลังควายจริงในเรื่อง จริงๆใช่
อืม
จำภาพนี้ไว้ครับทุกคน
ใช่จำภาพนี้ไว้จะไม่ได้เห็นอีกแล้ว
ว่า สองคนนี้ก็เป็นชุด
แต่งตัวดูโก้เลยฮะ
ในช่าง
เอ
อยู่ชนรับประทานอะไรเงี้ย
อ นี่คือชุดที่สวยหล่อที่สุดแล้ว
ละครพรหมพยศปิดกล้องไปแล้ว แต่เส้นทางบันเทิงยังมีความสนุกมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆ รอติดตามกันนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ